ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
กระแสบอลไทยกำลังกลับมาครับล่าสุดมีการผลโหวตออกมาเลยครับว่าแฟนบอลนั้นครับได้เชียร์ทีมไหนมากที่สุดและอยากให้ทีมไหนครับคว้าแชมป์ลีกมากที่สุดชลบุรี เอฟซี ครับได้รับเงินถึงแปดหลักครับหลังได้ไดกินเข้ามาสนับสนุนเปลี่ยนชื่อเป็นรังเยาเลขสองครับ วี อาร์ ครับมีอย่างแน่นอนครับแต่ทางทรู วิชั่นครับล่าสุดมีการชี้แจงว่าจะถ่ายไทยลีกสองไม่ครบทุกคู่ส่วนที่คู่ไหนไม่ได้ถ่ายครับเจ้าบ้านจะเอาไปถ่ายเองก็ยินดีเลยครับเจ้าฟุกครับอย่างทางด้านธวัชชัยอินประโคนครับได้ออกมาเปิดใจความพร้อมเลยครับของบีจีปทุมก่อนที่จะเปิดซีซั่นในวันเสาร์นี้เลยครับมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ห้าเดือนสิงหาคมของช่วงที่สองวันนี้ครับไปพร้อมกับเบสลีฟเฟบริกันอีกครั้งเลยครับคุณผู้ชมเรามากันที่ประเด็นแรกกันหน่อยครับหลังจากที่ได้มีการผลโหวตออกมาเลยครับทางฝั่งของทางด้าน เค บี ยู Sport Poll ครับได้ออกมาเปิดเผยผลการสำรวจพบว่าผลสำรวจส่วนใหญ่นั้นครับร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกให้กับเมืองทองคือทีมครับที่แฟนบอลชื่นชอบมากที่สุดและเทใจไปให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนอนมาอันดับที่หนึ่งที่จะคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ไปครอบครองอีกครั้งเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับจากการที่การแข่งฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับประจำฤดูกาลนี้ครับเตรียมที่จะเริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองครับเพื่อเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมและสะท้อนมุมมองของแฟนกีฬาในมิติครับที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันรายการดังกล่าวครับทางด้าน เค บี ยู Sport Poll ครับโดยศูนย์รวมนวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับรวมกับสถาบันการจัดการกีฬาเพิ่มกรการกีฬาครับจึงสำรวจคิดเห็นเรื่องของกระแสไทยลีกกับความหวังของแฟนลูกหนังนั่นเองครับและโดยทั้งนี้ครับสำหรับการสำรวจดังกล่าวครับดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ระหว่างวันที่สองจนถึงวันที่สี่สิงหาคมโดยกลุ่มตัวอย่างครับเป็นประชาชนทั่วไปครับทุกสาขาอาชีพที่สนใจครับและติดตามข่าวสารทางการกีฬาซึ่งมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปครับจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนโดยเป็นเพศชายครับเจ็ดร้อยหกสิบแปดคนคิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เพศหญิงครับอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบห้าคนครับคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดหกสอง ซึ่งผลการวิเคราะห์ในภาพรวมครับก็พบเลยครับว่าความสนใจครับที่ได้ติดตามการแข่งขันครับส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบจุดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสนใจลงลงมาครับร้อยละ สิบสองจุดหกสิบ ครับยังไม่ได้ตัดสินใจและร้อยละ เจ็ดจุดยี่สิบ ไม่สนใจเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับสื่อและช่องทางที่จะติดตามการแข่งขันครับส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามสิบ เป็นทางโซเชียลมีเดียรองลงมากับ ยี่สิบสามจุดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นฟรีทีวีร้อยละ สิบสี่จุดแปดสิบ ครับชมที่สนามการแข่งขันร้อยละ สี่จุดสิบ ครับชมที่หนังสือพิมพ์ครับร้อยละ สามจุดเก้าสิบ วิทยุกระจายเสียงและอื่นๆร้อยละ หนึ่งจุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชมช่องทางอื่นเลยครับโดยทั้งนี้ครับสโมสรที่ติดตามชมและแชร์ครับส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นทางฝั่งของทางด้านเมืองทองรองลงมาครับ ยี่สิบจุดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการท่าเรือ เอฟซี ร้อยละ สิบแปดจุดสี่สิบ ครับเป็น บีจี ปทุมร้อยละ สิบหกจุดเก้าสิบ ครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดร้อยละ สิบสี่จุดแปดสิบ ครับเป็นแบงคอกยูไนเต็ดและ เจ็ดจุดหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นทีมอื่นที่แฟนบอลติดตามกันไปเลยครับจากนั้นครับเราขยับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับอย่างทางด้านชลบุรีครับล่าสุดเป็นทางฝั่งของทางด้านสปอนเซอร์ไดกินครับเดินหน้าสนับสนุนศักราชใหม่ครับให้ทีมฉลามชลชลบุรี เอฟซี พร้อมกับได้เปลี่ยนชื่อรังเหย้าใหม่เป็นชลบุรี ไดกิ้น สเตเดี้ยมพร้อมกับเอาชนะทุกการแข่งขันในศึกไทยลีกสองครับโดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านไดกินนั้นครับได้ก้าวขึ้นสู่อีกหนึ่งขั้นรวมที่จะเติบโตกับชาวจังหวัดชลบุรีครับลงนามสนับสนุนสัญญาสิทธิการตั้งชื่อรังเหย้าชลบุรี เอฟซี เป็นชลบุรี ไดกิ้น สเตเดี้ยมอย่างเป็นทางการครับและผู้บริหารครับก็ได้ออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนครับกีฬาฟุตบอลท้องถิ่นและพร้อมที่จะร่วมต่อสู้ในทุกความยากลำบากครับเชื่อมั่นสัญลักษณ์ใหม่แห่งนี้ครับจะนำศักราชใหม่ที่จะประสบความสำเร็จสู่ทีมฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันต่อไปเลยครับและในขณะที่ล่าสุดเลยครับทางด้านคุณวิทยาคุณปลื้มครับประธานสโมสรชลบุรี เอฟซี นั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจถึงไดกินเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านไดกินนั้นครับให้การสนับสนุนชลบุรี เอฟซี มาอย่างยาวนานครับตั้งแต่สโมสรยังเป็นทีมใหญ่ในระดับไทยลีกหนึ่งซึ่งแม้ในฤดูกาลนี้ครับชลบุรีครับจะลดระดับลงมาอยู่ในไทยลีกสองแต่ทว่าไดกินครับก็ยังคงแสดงความมีน้ำใจเสมือนเพื่อนแท้ครับไม่ทอดทิ้งกันและยังให้การสนับสนุนครับที่มากกว่าเดิมในส่วนของการผ่านการลงนามครับในสัญญาสิทธินั้นครับการตั้งชื่อชลบุรีสเตเดียมสนามเหย้าของสโมสรชลบุรี เอฟซี เป็นชลบุรี ไดกิ้น สเตเดี้ยมอย่างเป็นทางการนั่นเองครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของทางด้านศึกไทยลีกสองกันหน่อยครับเป็นประเด็นข่าวสั้นๆกันเลยครับที่เอามาฝากครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านไทยลีกสองครับทางทรู วิชั่นถ่ายเบื้องต้นครับแค่สามสิบนัดเท่านั้นครับทำให้สโมสรต้องยิงสดเองด้วยในแต่ละสัปดาห์เลยครับและซึ่งทางนี้ครับหากทีมใดครับไม่ถ่ายทอดสดในเกมดังกล่าวนั้นครับไม่ผิดกฎไม่โดนปรับเงินแต่เลขสองครับจะมี วี อาร์ ครับเข้ามาใช้งานหากไม่มีการถ่ายทอดสดในสนามก็จะมี วี อาร์ ใช้งานอย่างไรอันนี้เลยครับน่าคิดครับเพราะมาตรฐานผู้เล่นไทยลีกสองครับบอกได้คำเดียวว่าทุกทีมนั้นครับโคตรที่จะท้อสุดๆเลยแหละครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับเอามาฝากประเด็นที่สบายหูกันหน่อยครับอย่างทางด้านธวัชชัย อินประโคนครับเบกซ้ายดาวรุ่งตัวใหม่ของบีจีปทุมที่เพิ่งย้ายเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ครับในช่วงแรกๆออกมาอัปเดตความพร้อมของทีมนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับโดยออกมายืนยันเลยครับพร้อมที่จะเล่นทุกตำแหน่งเพื่อที่จะช่วยทีมนั้นครับให้ได้มากที่สุดเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านเจ้าฟุกนั้นครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเองครับได้ออกมาเปิดใจถึงบรรยากาศการฝึกซ้อมของทัพเดอะแรบบิทว่าตอนนี้ครับการฝึกซ้อมเข้มข้นขึ้นอีกมากเรื่อยๆครับอีกไม่นานเลยครับฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มขึ้นนักเตะทุกคนในทีมครับก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ support ซึ่งกันและกันและทุกคนนั้นครับในทีมครับแนะนำเลยครับว่าควรที่จะปรับตรงไหนโดยรวมครับตอนนี้ครับพวกเราพร้อมเลยครับสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงเลยครับและโดยนอกจากนี้ครับตอนนั้นเจ้าฟุกนั้นครับที่ถูกปรับไปเล่นจากปีกซ้ายไปเล่นเป็นตำแหน่งปีกซ้ายในเกมอุ่นเครื่องสองนัดที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวนั้นครับออกมายอมรับกับตำแหน่งใหม่เลยครับว่าตอนนี้ครับผมพยายามที่จะปรับตรงจุดนี้ครับแม้ว่าผมจะถนัดตัวรับมากกว่าแต่พร้อมเลยครับที่จะเรียนรู้ครับและพัฒนาตัวเองได้ดีกับโอกาสในการลงสนามตามที่โค้ชส่งลงไปซึ่งทางฝั่งของโค้ชเทกุนั้นครับก็บอกให้ผมมั่นใจครับและทำความเข้าใจกับผู้ร่วมทีมและรุ่นพี่ในทีมก็ขอให้คำแนะนำผมเสมอมาครับเพื่อทีมนั้นครับมีความสมดุลมากที่สุดในฤดูกาลนี้เลยครับโดยซึ่งสำหรับโปรแกรมของทางด้าน บี จี เดอะแรบบิทนั้นครับก็จะออกไปเยือนค้างคาวไฟสุโขทัยสี่ครับในศึกไทยลีกหนึ่งครับประจำฤดูกาลนี้ครับนัดที่หนึ่งในวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมนี้เลยครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมกันเลยครับ